สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับเจนแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจนก็จะพาทุกคนนะคะมาดูหิมะแรกนะคะที่แคนาดานั่นเอง สวยไหมคะข้างนอกรอบๆของเรานะคะ ก็คือขาวไปหมดเลย ก็คือเมื่อเช้าตื่นมานะคะ หิมะหนามาก แล้วก็ขาวโพลนไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เลย ถึงคราวแล้วนะคะ ที่เราจะได้มาถ่าย vlog หิมะแรกของเรานะคะ ก็คือผลตอบรับจากปีที่แล้วหิมะแรกของเราก็คือดีมากเราก็เลยอยากจะมาให้ทุกคนเห็นหิมะแรกสวยๆแบบเราอีกรอบนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินอยู่นะคะ รอบๆ ตอนนี้อยู่ที่ North Vancouver นะคะ ก็จะอยู่บนภูเขาหน่อยก็เลยจะมีหิมะเยอะนิดนึงเนาะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นวันคริสต์มาสนั่นเองซึ่งก็ เป็นการหิมะตกที่แบบ ค่อนข้างเร็วนะคะ เพราะส่วนใหญ่จะตกประมาณแบบต้นปีนะคะ จะปลายปีเนี่ยจะฝนตกอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าโชคดีมากเพราะว่าปีนี้ หิมะตกตอนวันคริสต์มาสพอดีเลยนี่ ตอนนี้เราจะพาทุกคนเดินทัวร์รอบๆนะคะ สวยไหม ตรงถ้าออกมาตรงถนนใหญ่หิมะก็อาจจะไม่เยอะมากขนาดนั้นนะทุกคนนี่ แต่ว่าตามข้างทางก็จะมีเป็นสีขาวนะคะ แต่ว่า ตรงถนนเนี่ยเขาจะราดเกลือนะคะ เพื่อที่จะให้หิมะละลาย แล้วก็ตรงที่เป็นทางเดินข้างหลัง sidewalk นะเขาก็จะราดเกลือหมดเลย สวยไหมทุกคน เดี๋ยวจะหยิบหิมะข้างทางมาเล่น วู้ นิ่มมาก โอ้เย็น แสงฝั่งนี้คือสวยมากดู เห็นปะ เรากำลังเดินไปที่ภูเขาข้างหลังของเรานะคะ เห็นแบบไกลๆไหมทุกคน มันสวยมาก พอตอนนี้หิมะตกอ่ะ ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยเราชอบมากเลยนะ ตอนที่แบบว่า ข้างบนของภูเขาเนี่ยเขาก็จะมีแบบหิมะตกก่อนที่ข้างล่างเนี่ยจะหิมะตก เราก็จะได้เห็นวิวสวยๆข้างบน นี่ดู สกูปี้ เห็นไหมทุกคนหิมะมันเป็นเกล็ดด้วย วันนี้รถก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะทุกคน แต่ว่าบางร้านหรือว่าร้านเล็กๆ หรือร้านอาหารอะไรเงี้ยซูเปอร์บางที่นะก็จะเปิด แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นพวกร้านใหญ่ๆ พวก chain ใหญ่ๆ แบบ Save on Food อะไรต่างๆเงี้ยก็คือจะปิดหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกนะคะ เพราะว่าเราก็อยากจะให้เพื่อนๆดูวิวที่มันหลากหลายมากกว่านี้นะคะ เราก็เลยขับรถออกมาห่างจากตัวบ้านอีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูรอบๆนะคะว่า มันเป็นยังไงนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาออกไปข้างนอกกัน ตรงนี้สวยมาก ดู ว้าว ดูข้างหลัง โอ้โห ขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าสวนสาธารณะขนาดย่อมนะคะ มันไม่เชิงสวนสาธารณะขนาดนั้น แต่ว่ามันก็จะมีเหมือนแบบพื้นที่ที่เป็นหญ้านะคะ ให้เราเดินตรงกลาง แล้วก็จะมีถนนนะคะ อยู่สองข้างทางอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินกันเข้าไปข้างในเลยแล้วกันนะ หิมะมันจะลึกนิดนึงนะทุกคน แต่ว่า เพื่อทุกคนเรายอมค่ะ สวยมาก Oh my god แล้วนี่แสงแดดออกนิดนึงแล้วมันก็จะกระทบกับหิมะนะโหแบบสวยอะชอบ เย้ so pretty มา จะพาทุกคนเข้ามาในนี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะพาน้องหมานะคะ มาเดินนะทุกคนตรงเนี้ยแต่มีคนมาทำ snow angel ตรงนี้ด้วย <laughs> มาเดี๋ยวให้ดู <laughs> เห็นปะเราเกือบเหยียบ เออ เราต้องทำบ้างหรือเปล่า ไม่เอาอะเดี๋ยวหัวเปียก <laughs> เพิ่งสระผมมานะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำ snow snowman กันดีไหม รอดไหม มือต้องแข็งก่อนแน่ๆเลยนะคะทุกคน อู้ เย้ ชอบเราชอบมากเลยนะตอนที่หิมะมันตกอะคือเราจะรู้สึกว่าแบบมันจะไม่เหมือนฝนตกอะเพราะว่าหิมะตกแล้วมันจะให้ feeling เหมือนแบบว่า slow motion อะทุกคน มันจะได้ภาพแบบ เหมือนมีอะไรตกลงมาจากท้องฟ้าแบบ slow motion แบบช้าๆเออมันสวย นี่ ทางเดินตรงนี้สวยมากทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเดินรอบๆนะคะ ตอนนี้เริ่มมีแดดนิดนึงแล้วนะพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วค่ะทุกคน พระอาทิตย์ตกดินช่วงนี้ประมาณสี่โมงครึ่งนะคะ ค่อนข้างเร็วเลยก็คือมืดเลยนะคะ ประมาณแบบห้าโมงอย่างเงี้ย นึกว่าประมาณสามทุ่มแล้ว เพราะว่าช่วงนี้เขาจะเปลี่ยนเวลานะคะ ให้มันช้าลงนะคะหนึ่งชั่วโมง นั่นแหละมันก็เลยจะทำให้เหมือนแบบว่า คือสมมุติถ้าสี่โมงใช่ป่ะตอนหน้าร้อนอะคือมันห้าโมงแล้วอะไรเงี้ยเข้าใจปะมันก็เลยจะพระอาทิตย์ตกค่อนข้างเร็วนะคะ สวยมาก นี่นะคะก็สิ้นสุดแล้วนะคะสำหรับวิดีโอที่จะพาทุกคนมาดูหิมะแรกนะคะ ในวันคริสต์มาสนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะเนี่ยวิวรอบๆตัวเราคือสวยมากนะคะเราว่าเป็นหิมะที่แบบว่าสวยตั้งแต่อยู่ Vancouver มาเลยนะทุกคนไม่ได้เวอร์นะ แต่ว่าปกติเราไม่ค่อยได้เห็นวิวแบบนี้เนาะ นั่นแหละมันก็มีความสวยแล้วก็คนไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่าวันนี้วันคริสต์มาสส่วนใหญ่ทุกคนก็จะอยู่บ้านกันเนาะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แชร์ subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ให้เจนด้วยนะคะ ว่าอยากให้เจนทำวิดีโออะไรนะคะ ช่วง winter break ของเจนนะคะ แล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งนะคะ เปิดการแจ้งเตือนให้เจนด้วยนะ เวลาที่เจนลงวิดีโอใหม่ทุกคนจะได้ดูทันทีเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย